พอแล้วมั้ง เอาเงินมาดิ
แต่เงินนี้ฉันต้องใช้จ่ายในบ้านนะ
เธอจะบ่นอะไรเยอะแยะเนี่ย บอกให้เอามาก็เอามาดิ
ที่รัก เราไปกันเถอะเพื่อนพี่ถึงที่ร้านแล้วอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เจ ว่าไงเจ
เออโหลคิวอยู่ไหนแล้ววะ
ถึงที่ร้านแล้วกำลังเข้าไป
เฮ้ยกูอยู่ในร้านแล้ว
โอเคโอเค
นั่นไงมาละ เฮ้ยคิว ทางนี้เว้ย
เป็นไงบ้างวะช่วงเนี้ย
โอ้ยสบายดีเว้ย
เจอันเนี้ยพลอยเมียกูเองส่วนเนี้ยเจเพื่อนพี่สมัยมหาลัยแล้วก็นี้มิวเป็นเมียของเจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้นั่งดินั่งดินั่งดิ
โอเค
เออ โหยคิว กูเพิ่งเจอหน้าเมียมึงครั้งแรกอ่ะโคตรสวยเลยว่ะต่างจากผู้หญิงคนอื่นลิบลับเลยอ่ะ แถมใช้แบรนด์เนมด้วยอ่ะ เออคิวกูถามอะไรมึงหน่อยดิที่บ้านมึงอ่ะใครเป็นคนเก็บเงินวะ
ผู้ชายก็ต้องมีหน้าที่ทำงานหาเงินเข้าบ้านอยู่แล้ว ส่วนผู้หญิงนะก็ต้องมีหน้าที่ดูแลเรื่องบ้านแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ
ไอคิว มึงเป็นผู้ชายนะเว้ยมึงให้เมียเก็บเงินให้ได้ไงเนี่ย ดูอย่างกูนี่เงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะเข้ากระเป๋ากูหมด อย่าว่าแต่เงินเลยไอ้มือถือเครื่องที่เมียกูใช้อยู่อ่ะยังเป็นเครื่องเก่ากูเลย ค่ารถที่ไปทำงานอ่ะยังต้องมาขอกูเลย มึงเป็นผู้ชายนะเว้ยคิว มึงให้เมียเก็บเงินให้อ่ะมันเสียศักดิ์ศรีนะเว้ย
เงินมันอยู่ที่ใครก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
โหยคิว มือแฟนโคตรเนียนเลยว่ะไม่ต้องทำงานบ้านนะดิ
พลอยเขาเลี้ยงลูกส่วนงานบ้านนะส่วนมากอ่ะกูจะเป็นคนทำ
เฮ้ยจริงดิมึงทำงานบ้านเหรอ โอ้ยคิวทำงานบ้านกับเลี้ยงลูกอ่ะง่ายแค่ป้อนนมเปลี่ยนผ้าอ้อม ทำงานบ้านกับเลี้ยงลูกเนี่ย มันหน้าที่ของผู้หญิง จะให้ผู้ชายอย่างเรามาทำอ่ะมันเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายหมดเว้ยดูอย่างเมียกูนี่ทั้งทำงานบ้านทำกับข้าวพาลูกไปเรียนหนังสือพูดแล้วอย่าหาว่าคุยนะเว้ยขนาดหลอดไฟที่บ้านเสียเขายังเปลี่ยนเองเลย <laughs> กูนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเว้ยผู้หญิงอ่ะเขาต้องรู้หน้าที่ของตัวเอง
เมียมึงนี่เก่งเนาะ
แน่นอน
ใช่ ภรรยาคุณนี่เก่งมากเลยนะคะ คุณเจ งั้นฉันขอถามมิวสัก3 ข้อได้ไหม
ได้สิครับ นี่เธอ พลอยเขาคงอยากเรียนรู้วิธีการเป็นเมียที่ดี
คุณมีอะไรจะถามฉันเหรอคะ
คำถามแรกนะ มิวต้องทำงานหรือเปล่า
ทำค่ะ
อะไรเนี่ย นี่เธอต้องทำงานอีกเหรอ ถ้าหน้าที่ของผู้หญิงต้องทำงานบ้านเลี้ยงลูก งั้นหน้าที่ของผู้ชายก็ต้องหาเงินสิ แล้วทำไมเธอต้องทำงานอีกอะ ส่วนคำถามที่สอง เธออิจฉาฉันไหม
อิจฉาสิคะ เป็นแม่บ้านเหมือนกัน แต่คุณดูดีกว่าฉันเยอะเลยอะ
ที่ฉันดูดีอ่ะ เป็นเพราะความสามารถของสามี เมื่อก่อนอ่ะ ฉันก็ใช้เครื่องประดับราคาถูกๆกระเป๋าตลาดนัดราคา200กว่าบาทนี่แหละ ตั้งแต่ฉันแต่งงานมา สามีฉันก็ทำให้ฉันได้ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องประดับราคาแพงๆ ตั้งแต่ฉันอยู่กับเขามาเนี่ย ฉันไม่เคยต้องอิจฉาคนอื่นเลย เพราะฉะนั้น การเลือกคู่ชีวิตอะ เป็นสิ่งสำคัญนะ อยู่กับคนไม่มีความสามารถอะ ก็ต้องอิจฉาคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดา
นี่คุณ
คำถามที่สาม สามีคุณร่างกายแข็งแรงดีไหม
ก็ปกติดีอะ
ปกติดีแล้วทำไมไม่ช่วยทำงานบ้าน ไม่ใส่ใจคนในครอบครัว ทั้งงานในบ้าน งานนอกบ้าน ก็เป็นภรรยาคุณหมด ดูแล้วร่างกายคุณก็แข็งแรงดีนี่ หรือว่า ตรงนี้ที่มีปัญหา
เฮ้ย นี่คุณหลอกด่าผมเหรอ
ทำเรื่องแย่ๆกับภรรยาตัวเองแล้วยังมีหน้ามาพูดโอ้อวดให้คนอื่นฟังอีก ทั้งดูถูกเหยียดหยามไม่ให้เกียรติผู้หญิงเนี่ยเหรอเรียกว่าศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย
ไอคิว วันเนี้ยกูตั้งใจมาเลี้ยงข้าวมึงนะ แล้วก็พูดเรื่องราวสมัยเรียนกัน แต่กูว่าตอนเนี้ย เราไม่มีอะไรต้องคุยกันละ ไปกลับ
เดี๋ยว เอาเงินคืนให้ภรรยาคุณด้วย ถ้าคุณมีเขา เราไม่เห็นคุณค่า คุณก็ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่า
ไปมิว กลับบ้าน
ฉันไม่กลับ คุณอยากกลับก็กลับไปคนเดียวสิ ที่พลอยพูดมาก็ถูกหมดเลย ฉันทนผู้ชายแบบคุณไม่ไหวแล้วอะ ต่อไปนี้ฉันจะใช้ชีวิตแบบที่ผู้หญิงควรจะเป็น ส่วนลูกฉันจะดูแลเอง คนอย่างคุณ ไม่น่ามีปัญญาเลี้ยงหรอก
นี่คุณว่าไงนะ
ก็ได้ยินแล้วนี่
คุณเลือกเองนะ
เออ